Stay home stay healthy อยู่บ้านอยู่อย่างสุขภาพดี จะทำอย่างไรดี พลิกตัวก็แล้ว นับแกะก็แล้ว ก็ยังนอนไม่หลับสักที วันนี้เรามีวิธีการง่ายๆ ในการแก้อาการนอนไม่หลับ โอ้น้องนิวนอนไม่หลับนานหรือยัง
โอ้เป็นเดือนแล้วครับอาจารย์
ไปทำอะไรมาครับ
โอ้ช่วงนี้เครียดกับงานมากครับ
น้องนิวรู้ไหมมันมีสาเหตุนะที่นอนไม่หลับเนี่ย เพราะว่าสมองเครียดกับงาน แล้วก็ไม่ได้พักผ่อนเต็มที่
อืม
ขาดออกซิเจนเลย เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหานอนไม่หลับนะครับ โดยใช้นิ้ว เราเรียกว่านิ้วชี้ลงดิน เราก็จะประสานมือ เอานิ้วชี้นะครับ ติดกันนะครับ เอาละแล้วก็เราจะหายใจเข้า หายใจออกแล้วชี้ลงไปที่ดิน ยาวๆนะครับ หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งครับ หายใจออกมองนิ้วชี้ลงไปที่ดิน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ครั้งที่ 5 ครับ หายใจเข้าเงยหน้าเล็กน้อย แล้วก็ออกเสียง อ้อ
ฮ่า
หายใจเข้าครับ ออกเสียง อ้อ
ฮ่า
หายใจเข้าครับ ออกเสียง อ้อ
ฮ่า
เนี่ย อันนี้แหละครับ คือนิ้วชี้ลงดิน รู้สึกไงบ้างครับ
โล่งมากเลยครับผม
ครับ ถ้าชี้นิ้วลงดินนะครับ มีประโยชน์ในการกระตุ้นพื้นที่สมอง นิ้วชี้ที่เราชี้ลงดินนะครับ มันจะไปเชื่อมกับสมองส่วนอารมณ์ที่เรียกว่ากลัวและวิตกกังวล ถ้าเราชี้แล้วหายใจออกไป ก็จะทำให้ความวิตกกังวลลดลง แล้วก็หายใจโล่งขึ้น จะทำให้นอนหลับดีขึ้นครับ เราจะมาทำต่อด้วยท่าหัวใจนะครับ
ครับ
แล้วล่ะ เราก็จะทำมือคล้ายๆรูปหัวใจ นิ้วกลาง แตะ นิ้วอื่นๆจะงอนะครับ พร้อมกับนิ้วโป้งเนี่ย จะแบนๆนิดนึง จะงอๆนิ้วโป้งนิดนึงนะครับ ใช่ครับ แล้วเราอยู่กลางอกนะครับ เพื่อให้มันตรงกับตำแหน่งหัวใจ คราวนี้เราจะหายใจเข้าออกพร้อมเคลื่อนมือช้าๆนะครับ น้องนิวพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เอาล่ะทำพร้อมกัน หายใจเข้า หายใจออกยาวๆ ไม่ต้องสุดแขนนะครับ งอไว้ หายใจเข้าครับ ยืดตัวตรงๆ หายใจออกยาวๆ 2 หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ 3 4 8 9 ครั้งสุดท้ายครับ หายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออกยาวๆ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ เป็นไงบ้างครับ
อืมตึงดีครับ
มือมันตึงนะครับเพราะว่าที่ตึงเพราะกล้ามเนื้อเราตึงเครียดครับ
ครับ อืม
เราไม่ได้นอน แล้วก็กังวลเรื่องงานอะไรเงี้ยครับ มันก็จะช่วยผ่อนคลายได้
ครับ
การทำนิ้วเป็นรูปหัวใจจะทำให้พื้นที่ของสมอง ฟอร์มรูปร่าง เป็นสัญลักษณ์ได้ชัดเจน และการทำนิ้วเป็นรูปหัวใจอยู่กลางอกบริเวณหัวใจ หายใจเข้าออกลึกๆ เพื่อเป็นทิศทางของการเคลื่อนย้ายศักย์ไฟฟ้าบวกลบทำให้หัวใจตื่นตัว ซึ่งเกี่ยวข้องกับการนอนคือเป็นการไหลเวียนของเลือดทั่วร่างกาย พร้อมที่จะให้อุณหภูมิอบอุ่นขึ้น และก็นอนอย่างหลับสบายครับ น้องนิวครับ เดี๋ยวเราจะทำท่าคู้นะครับ โดยเอาขาสองข้างขึ้นมา
ครับ
ลองทำท่าคู้งอขาดูครับ ให้ติดตัวนะครับ แต่ว่าขาเนี่ยให้ตั้งฉากแบบนี้ จากนั้นเอามือนะครับ แตะหูนะครับ ตรงปลายศอกเนี่ยก็ให้ตั้งฉากขนานกับขานะครับ จังหวะเราจะหายใจประมาณ 7 รอบ เวลาหายใจเข้าให้เราเอาศอกนะครับ กับเข่า ใกล้ประมาณนี้ เอาละออกมาเป็น 2 นี่หายใจออก เอาละทำ10 ครั้งครับน้องนิว เข้า ออก 2 เข้า ออก เข้า ออก คราวนี้เราไม่ต้องสนใจลมหายใจนะครับ เข้า ออก คือตัวขาเข้า ออก 2 และครั้งสุดท้ายขาเข้า ออกแล้ววางลงครับเป็น 3 รอบสุดท้ายไม่สนลมหายใจ
อืมครับ
ท่านอนคูนะครับมีที่มาเหมือนเราเป็นทารกนะครับที่อยู่ในครรภ์แม่เราก็จะทำให้เรารู้สึกเป็นท่าที่นอนผ่อนคลายได้ตลอดเวลา เมื่อขาของเราคู้ขึ้นมา มันจะมาอยู่ที่ตัวหัวใจ การที่ขาเราตั้งฉากพร้อมกับศอกที่แนบหู เหมือนเราอยู่ในความสงบ และทำให้หัวใจเราค่อยๆทำงานอย่างช้าๆ ก็จะทำให้เราหลับง่ายขึ้นครับ ท่าสุดท้ายครับน้องนิว เราเรียกว่าท่านอนหงาย
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้เตรียมพักผ่อนกันได้นะครับ เราก็แค่ทำคล้ายๆเมื่อกี้เลย เอาขาขึ้นมานะครับเนาะเอาล่ะ แล้วก็เอามือเรานะครับ สอดไว้ใต้ข้อพับอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องสนใจการขยับขาเลยนะครับ เราเหมือนอยู่เฉยๆเลย เราหายใจช้าๆเข้าออก สนใจที่ตรงหน้าอกเฉยๆ10 รอบครับ หายใจเข้า ออก หลับตาได้นะครับ เข้า ออก เหมือนเรากำลังจะกล่อมให้เรานอนนะครับ เข้า ออก 3 เข้า ออก 7 คราวนี้เราไม่ต้องสนใจลมหายใจนะครับ ให้มันอยู่นิ่งๆ สบายๆ โดยไม่ต้องสนใจลมหายใจมากนะครับ หลับตาพร้อมจะนอน 1 2 3 แล้วก็นอนไปเลยครับ ท่านอนหงายนะครับมีที่มาเหมือนตอนทารกเนี่ยคลอดออกมาจากครรภ์แม่นะครับคือตั้งท่าทางงอตัวเล็กน้อยหายใจสบายๆพร้อมหลับตาโดยประโยชน์ของท่านี้เป็นท่าที่ทำให้สมองของเราไม่ต้องทำงานหนักมากและทำให้การหายใจของเราสบายๆผ่อนคลายครับหลังจากทำท่านอนหงายนะครับถ้ารู้สึกง่วงก็ให้นอนหลับลงไปเลยนะครับปรับหมอนปรับท่าให้สบายแต่ถ้ายังคงหลับๆตื่นๆอยู่ก็ให้ลุกขึ้นมาทำท่ายืนในท่าชี้ลงดินท่านั่งในท่าหัวใจแล้วก็กลับไปนอนคู้แล้วก็นอนหงายวนเวียนไปเรื่อยๆจนรู้สึกอยากจะง่วงนอนจริงๆครับหากใครยังมีอาการนอนไม่หลับนะครับให้ทำทั้ง4ท่านี้7คืนติดต่อกันก็จะช่วย ให้อาการนอนไม่หลับดีขึ้นครับ